สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งเห็ดตับเต่าครับหม่องที่มันเคยออกทุกปีสู่ปีครับผม นี่ครับ เห็ดตับเต่าเคยเห็นบ่พี่น้อง มันสิเกิดอยู่หม่องนี้แหละครับ ทุกปีนะครับ อยู่ข้างกำแพงรั้วอยู่ในกอหญ้านี่นะครับ สามดอกครับ โอ้หาเบิ่งอีกก่อนนะเผื่อพ้อผู้ใดเคยกินบ่น้อเห็ดตับเต่านะครับ เอาไปก้อยหรือไปลาบก็ได้นะครับ ไปแกงก็ได้พี่น้อง เห็ดตับเต่า มันเกิดอยู่หม้องนี้ทุกปีครับ โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราสิเก็บไปเฮ็ดกินกันนะครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆเลย คล้ายๆกับเห็ดขมยูคานะครับ รสชาติคือกัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิดอกใหญ่นะครับ นี่ครับสามสี่ดอกครับ เดี๋ยวเราเอาไปลาบกินแซ่บๆครับผม ผู้ใดเคยกินแหน่บ่มีคนเคยกินบ่ครับ เห็ดตับเต่าครับ ปะไปทำกันเลยครับ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม หน้าตาออกมาแนวนี้ครับ รสชาติอร่อยนะครับ ขมออกนิดๆคือเห็ดขมยูคาครับแซ่บๆครับ เห็ดยูคนี่ครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ มาเด้อมาเด้อผู้ใดบ่เคยกินมาซิมนำกันนะครับ ลาบเห็ดตับเต่าแซ่บๆนะครับ
ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ หกสิบห้า เธอเป็นนักช็อปออนไลน์ตัวจริง หมดเงินไปคิดเป็นเงินไทยนะคะ มากกว่า ห้า ล้านบาทเฉพาะการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ เป็นล้านหยวนนะคะ คือเธอเก็บการช้อปปิ้งหนักมากในห้องก็เลยเต็มไปด้วยพัสดุแบบนี้ แทบจะไม่มีที่ว่างให้เดินหรือนอน หลังจากที่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมากระหน่ำช้อปปิ้งออนไลน์หนักมากนะคะ ทั้งเครื่องประดับของสะสมบ้านเขาก็เลยเป็นห่วง ลูกสาวเธอเนี่ยอยู่ต่างประเทศ ญาติก็ไม่ได้ติดต่อได้ง่ายๆนะคะ ก็เลยมีทีมเจ้าหน้าที่ทางชุมชนเนี่ยเขาพามาเกือบสี่สิบคนมาช่วยคุณป้าเนี่ยจัดการกล่องพัสดุค่ะ เขาบอกว่าบางกล่องเนี่ยมีน้ำซึมออกมาด้วย บางกล่องมีแมลงสาบอยู่ในนั้นด้วย
ฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ